เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะคะ รายการคนหลังข่าวยังคงนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะ และในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับศาสตร์การแพทย์แผนจีน โดยเราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกันกับคลองมหานาคที่ย่านโบเบนั่นเองค่ะ ที่นี่จะมีสถาปัตยกรรมแบบเก๋งจีนอันโดดเด่นและสะดุดตาเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดเราพูดถึงศาสตร์การแพทย์แผนจีน ถือเป็นการแพทย์แบบทางเลือกในการดูแลสุขภาพและการรักษาโรคได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดเจาะลึกลงไปอีกสำหรับคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวค่ะ ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของสถานพยาบาลที่ให้บริการดูแลรักษาโรคแบบการแพทย์แผนจีนที่ได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีประวัติศาสตร์มาเนี่ย 4-5 พันปีนะครับเป็นศาสตร์ที่ สั่งสมจากประสบการณ์ในการรักษาต่างๆศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเชื่อเรื่องของความสมดุลของธรรมชาตินะครับการสมดุลกันระหว่างหยินและหยางในร่างกายนะครับเชื่อว่าถ้าสมมุติเกิดในร่างกายเราเนี่ยหยินและหยางและธาตุทั้ง5เนี่ยมันสมดุลกันนะครับเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือต่อให้ป่วยนะครับก็จะไม่เป็นอะไรมากเป็นแป๊บเดียวก็หายนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยกลับไปถึงศาสตร์แพทย์แผนจีนกับแพทย์แผนตะวันตกเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับคำพูดที่ผมว่าเล่าให้ฟังชัดๆได้เลยคือศาสตร์แพทย์แผนจีนรักษาที่ตัวคน ศาสตร์แพทย์แผนตะวันตกรักษาที่ตัวโรค เวลาที่คุณเป็น ไข้คุณก็ทานยาตัวหนึ่งเวลาที่คุณเป็นอาการนี้คุณก็ทานยาตัวหนึ่งรักษาโรคนะครับแต่ศาสตร์แพทย์แผนจีนเชื่อว่าการรักษาที่ตัวคนเนี่ยมันจะสมดุลกว่าเพราะว่าพอคุณรักษาตัวคนคนแข็งแรงก็จะไม่ป่วย เดิมแรกสุด25 ปีที่แล้ว การเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเราคือเราเชิญหมอจีนเข้ามาเราใช้หมอจีนเป็นหลักเลยนะครับมีหมอจีนที่เป็นระดับ professor เข้ามาเพราะว่าเราคิดว่ามันต้องเป็นการอุ้มหมอไทยหมอจีนไทยนะครับหมอจีนคนไทยที่ขึ้นมาซึ่งจริงๆในยุคนั้นเองเนี่ยพวกนี้ก็กลายเป็นครูบาอาจารย์ครับหลายๆท่านที่อยู่มาตั้งแต่25 ปีแล้ววันนี้อายุ80 กว่าส่วนหนึ่งกลับไปเกษียณกลับไปแล้วก็เยอะวันนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก5ท่าน6ท่านที่เป็นหมอจีนนะครับแล้วก็วันนี้กลุ่มคนที่หมอหลักๆที่รักษากลายเป็นลูกศิษย์เขานะครับซึ่งจริงๆก็จบในเมืองไทยไปต่อโทต่อเอกที่เมืองจีนกลับมาแล้วก็กลับมาที่นี่เราก็มีการให้ทุนการศึกษานะครับแล้วก็จะเป็นหมอรุ่นใหม่เห็นปั๊บ หมอหนุ่มๆสาวๆหมดเลยนะอายุ20กว่า30กว่าอันนี้เป็นหมอที่เป็นหมอดาวรุ่งของเราเนี่ยซึ่งวันนี้ได้รับความนิยมมากแล้วก็มีความรู้มากๆแล้วก็จริงๆผมเชื่อว่าผมก็บอกทุกคนเสมอว่า <coughs> เวลาที่เราบอกว่าเป็นหมอนะ คนเข้ามาหาเราเนี่ยเขามี expectation มีความคาดหวังกับเราสูงมากเขาเรียกเราหมอหมายความว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ย เขาไม่สบาย เขาคาดหวังว่าเราเป็นคนรักษาเขาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่นะครับสุดท้ายก็คือตามปณิธานของหลวงปู่ไต้ฮงนะครับ ที่เป็นองค์เทพที่เรานะครับชาวไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนจีนหรือว่าปอเต็กตึงเนี่ยเราให้ความเคารพศรัทธานะครับแล้วก็เจริญรอยตามท่าน แพทย์แผนจีนเนี่ยสาขากรุงเทพเนี่ยเป็นสาขาใหญ่นะครับซึ่งเราเปิดมา 25 ปีแล้ว แล้วก็เมื่อสัก 7 ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดสาขาที่โคราชนะครับแล้วก็เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดสาขาศรีราชานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็ทำให้การรักษาแบบแพทย์แผนจีนเนี่ยมันได้กระจายไปในชุมชนต่างๆในต่างจังหวัดด้วยนะครับก็มีแผนอยู่อนาคตเนี่ยอาจจะกระจายไปในจังหวัดต่างๆ มากกว่านี้นะครับแต่ว่าณวันนี้ก็มีอยู่ 3 สาขา ถ้าถามว่าที่กรุงเทพเนี่ยเรามีหมออยู่ทั้งหมดนะครับที่กรุงเทพเนี่ยประมาณ 50 กว่าท่านนะครับแล้วก็ ที่ศรีราชากับที่โคราชก็มีอยู่ที่ละประมาณ 8 ท่านนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยจริงๆเนี่ย เพราะสาขาหลักอยู่ที่นี่นะครับ80 กว่า 90% ที่นี่ปีหนึ่งเนี่ยเราดูแลคนไข้อยู่ประมาณสัก 200,000 คน นะครับ จะมาแล้วจะตกใจมากว่าโดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ย วันเสาร์ถ้ามาที่นี่เนี่ยในพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยเรามีคนไข้ประมาณ1,000 คนนะครับอย่างเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเฉพาะคนไข้ที่นัดนะครับเพราะว่าเราคิดว่าพอวันเสาร์นี่เป็นวันที่คนเยอะ เราก็ไม่อยากจะให้มีการ walk in เพราะ walk in เข้ามาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหมครับก็จะพยายามให้ผ่านการนัดหมายเพื่อจะควบคุมได้ดีขึ้น นัดเข้ามา 900 กว่าคนอ่ะไอ้ walk in มีอยู่แล้วมันก็เกินพันเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ จริงๆปัจจุบันเนี่ยถือว่าศาสตร์แพทย์แผนจีนก็เริ่มมีคนรับรู้นะครับแล้วก็มีคนให้ความเชื่อถือเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันถ้าในประเทศไทยเองเนี่ย แพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับแต่ผมว่าทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากเพราะว่าทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่มีมา 5,000 ปีแล้วนะครับแล้วก็จริงๆเป็นสิ่งที่ สั่งสมมาจากประสบการณ์จริงว่าวิธีการรักษาคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันมีสิ่งที่ผมเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยว่ามันมีอาการมีโรคหลายประเภทเนี่ยที่ผมมั่นใจนะครับ ว่าศาสตร์แพทย์แผนจีนรักษาได้ ดีมากนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะให้ดูแลดูเรื่องของศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับแล้วก็มีโอกาสเนี่ยลองมาหาหมอที่ดูสุดท้ายอย่าลืมว่าเราเองเนี่ยเป็น องค์กรในเครือมูลที่ปอเต็กตึง หลักๆก็คือว่าเราทำเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับตามปณิธานขององค์หลวงปู่ไต้ฮงนะครับซึ่งจริงๆในนี้เองเนี่ย บุคลากรทุกคนผมก็ให้ทุกคนเนี่ยไปดูงานปอเต็กตึงไปเข้ามาเราเองเนี่ยโชคดีขนาดไหนนะครับที่ได้ทำงานในองค์กรนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกระดับเนี่ยนะครับเราเข้ามาทำที่นี่แล้วเนี่ยนอกจากว่า พวกคุณเนี่ยแต่ละคนเนี่ยได้ รายได้ในการดูแลครอบครัว อีกสิ่งที่คุณได้ก็คือว่าคุณได้ช่วยเหลือสังคมด้วย เพราะว่าอยู่ในเครือปอเต็กตึงสุดท้ายองค์กรนี้เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะครับถ้ามี ส่วนที่มีรายได้มากกว่ารายจ่ายบ้างเราก็พัฒนาองค์กรนะครับให้มันพัฒนาต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยในองค์กรของเราเราบอกว่า เรามีหน้าที่หลักในการดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยเหลือสังคมเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็คือผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นเชิงธุรกิจนะพูดง่ายอย่างนี้แล้วกันนะครับเราเป็นภาระหน้าที่เราในการดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็เลยอยากให้ใครที่คิดว่า สนใจนะครับที่รักษาภาษาแพทย์แผนจีนเนี่ยอยากจะเชิญมาที่นี่นะครับไปลองใช้บริการดูนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับศาสตร์แพทย์แผนจีนรวมถึงคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาตามต่อกันละค่ะว่าศาสตร์แพทย์แผนจีนสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดไปดูที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวเขามีการนำเอาระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยอะไรมาช่วยสำหรับระบบการรักษาคนไข้ได้บ้างสักครู่กลับมาติดตามค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ